สวัสดีนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอเรียนว่ารู้สึก ยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน IEEE ในปีนี้นะครับจริงๆปีก่อนๆก็ มีโอกาสมาร่วมนะฮะแล้วก็เคยขึ้นเวทีเสวนาด้วยกับ กับท่านผู้ว่าทั้งสามการนะครับตอนนั้นก็มาในหมวกของ ซี อี โอ ของปตท ก็น่าจะพูดในเรื่องของการ supply เชื้อเพลิงให้กับภาค ภาคไฟฟ้านะครับวันนี้ก็ จะมาพูดในอีกบทบาทหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกยินดีก็หัวข้อที่จะให้พูดก็คือ Quick Big Win ของ เอ่อ กระทรวงพลังงานนะครับ Quick Big Win เนี่ยจริงๆก็เป็นนโยบายหลักของ รัฐบาลนะครับชุดนี้นะครับซึ่งแต่ละกระทรวงเนี่ยก็จะมี Quick Big Win ของตัวเองนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์เรื่องของภาคพลังงานให้ฟังเดี๋ยวผมไปอาจจะเร็วๆนะครับเขาให้เวลามาครึ่งชั่วโมงพยายามพูดให้น้อยกว่านะครับไม่ไม่แน่ใจว่าทำได้เปล่า <laughs> ก็เริ่มด้วยความท้าทายก่อนนะครับจริงๆภาคพลังงานเนี่ยมันมีความท้าทายที่ต้อง ผมใช้ว่าต้อง balance สามตัวนะครับก็คือเรื่องความมั่นคง นะพลังงานนี้ต้องมีความมั่นคงนะครับแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจ เรื่อง economics พูดง่ายๆนะฮะแล้วอีกเรื่องก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งก็มาแรงจริงๆตัวที่หนึ่งและตัวที่สามเนี่ย จะเป็นต้นเหตุของต้นทุนถูกไหม นะครับอยากมั่นคงเยอะๆก็ ก็ลงทุน infrastructure เยอะๆนะฮะอยากรักสิ่งแวดล้อมก็ ลงทุนในทางด้านสิ่งแวดล้อมเยอะๆนะครับแต่ว่ามันจะไป มีผลกับตัวกลางนะฮะคือตัว economics นะครับ ซึ่งความท้าทายระดับโลก ทั้งสามด้านเนี่ยก็มีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นความมั่นคง ในภาพใหญ่นะฮะก็คือเรื่องพวกเราทราบดีนะฮะ เรื่อง geopolitics เรื่องของ cyber attack นะครับที่ หลายครั้งเนี่ยโจมตีในโครงสร้างพื้นฐานทางด้านพลังงานแล้วมันมีผลในวงกว้างนะครับจริงๆประเทศไทยก็เคยเคยเจอนะนะครับที่เป็นข่าวผมไม่กล่าวถึงแล้วกัน นะครับทางด้านเศรษฐกิจพลังงานอันนี้ก็ ตัวภาพรวมของโลกนะครับ ตัวเศรษฐกิจก็ชะลอตัวแล้วก็มีปัญหาเรื่องภาษีทรัมป์ทุกท่านทราบดีนะครับแล้วก็เรื่อง New Economy ซึ่งมันจะเปลี่ยน ฉากทัศน์ของ การลงทุนนะฮะฉากทัศน์ของการ ทำกำไรฉากทัศน์ของ ความสามารถในการแข่งขันนะครับซึ่งก็จะมีผลกับ ตัวธุรกิจพลังงานด้วยนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมอันนี้พวกเราทราบกันดีนะครับผมไม่กล่าวรายละเอียดนะครับ ทีนี้มาถึงประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยเรา ถ้าท่านตามข่าวเนี่ยเรา จะประกาศ position ใหม่ ในเรื่องของ Net Zero เราทราบกันดีนะครับ เมื่อ คอป ยี่สิบหก เราประกาศไว้ปี สองพันหกสิบห้า ถูกไหมครับ อันใหม่นี้อัปเดตนี่ น่าจะต้อง ประกาศเป็น Net Zero ภายในปี สองพันห้าสิบ ถามว่าถามว่าทำไมต้องทำนะครับ จริงๆถ้าเรา stand alone เนี่ยก็ ก็ไม่เป็นไรอาจจะไม่ประกาศก็ได้แต่ว่า ถ้าเราไปดูนะครับ เพื่อนบ้านนะครับอาเซียนเนี่ยประกาศกันไปหลายประเทศแล้วไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเวียดนามนะฮะลาวบรูไนซึ่ง เหล่านี้เขาเป็นประเทศที่เราทราบกันดีว่าเป็นคู่แข่งขันทางการทำธุรกิจของ ของประเทศเราเพราะฉะนั้นเราเองต้องคงต้องประกาศด้วยนะครับ อ่ะอันนี้ที่ผมพูดว่าตัว balance สามตัวเนี่ย ทางด้านความมั่นคงทางด้าน economics ทางด้าน sustainability หรือว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันก็มาเป็นที่มาของพลังนโยบายพลังงานของประเทศไทยด้วยนะฮะทางด้านความมั่นคงเนี่ยเราคงจะโฟกัสว่าเราคงต้องจัดหาแหล่งพลังงานใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆโดยเฉพาะถ้าในประเทศนะได้ยิ่งดีอันนี้ก็จะ secure ที่สุด หรือว่าถ้าต่างประเทศเนี่ยมันต้องมีกลไกในการเข้าถึงแหล่งพลังงานที่หลากหลาย นะฮะที่หลากหลายนะครับไม่ เฉพาะเจาะจงไปที่ area ใด area หนึ่งนะครับ เมื่อ area ใด area หนึ่งมีปัญหาเนี่ยเราสามารถ เปลี่ยนเส้นทางนำเอาตัวพลังงานเข้ามาประเทศเราได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบพลังงานก็ต้องมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นในการรองรับรูปแบบพลังงานที่หลากหลายอันนี้ก็จะสร้างความมั่นคง ทางด้านพลังงานให้บ้านเราด้วยผมเอาไปยกตัวอย่างบ่อยๆนะครับบ้านเรานี่ก็ถือว่ามีพอสมควรอย่างตอนรัสเซียยูเครนที่ช่วงหนึ่งราคาก๊าซธรรมชาติเนี่ย ต้นทุนมันสูงกว่าดีเซลด้วยซ้ำ นะฮะเราก็ตอนนั้นผมก็อยู่ใน war room ด้วยนะท่านปลัดด้วยนะครับ <laughs> ก็ ช่วยกันนะก็ปรับโรงไฟฟ้าใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ต้องชมการไฟฟ้าทั้งหลายนะครับก็ปรับโหมดจากก๊าซธรรมชาติมาเป็นดีเซลแต่ว่า ไอ้พวกเนี้ยโครงสร้างพื้นฐานมันต้อง รองรับนะฮะระบบคลังระบบขนส่งน้ำมันนะฮะความยืดหยุ่นของตัวโรงไฟฟ้าบ้านเราด้วย นะฮะอันนี้ก็ช่วยสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศเรานะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับในเรื่องของ การขับเคลื่อนเศรษฐกิจ นะครับ หลักการก็คงต้องมีการส่งเสริมการลงทุนทางด้านพลังงานให้มากขึ้นนะฮะส่งเสริมให้บ้านเรานี่เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน นะครับแต่อย่างไรก็ตามมันก็ต้องติ่งท้ายไว้ว่า ประชาชนเองก็ต้องได้รับราคาที่ที่เป็นธรรมเหมาะสมนะครับไม่เป็นภาระ มากจนเกินไปนะครับเพราะถ้าเกินไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะไปส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอีกอยู่ดีนะครับ อีกอันนึงทางด้าน อีกสองข้อนะฮะทางด้าน sustainability หรือว่าทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ แน่นอนเราคงต้องเตรียมเสนอมาตรการทางด้านพลังงานสีเขียวนะครับแล้วก็ให้ครอบคลุมทั้งการจัดหาและก็การใช้งานซึ่งเดี๋ยวก็จะมาเชื่อมโยงกับตัว Quick Big Win ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องเทคโนโลยีพลังงานรูปแบบใหม่ต่างๆเนี่ยเตรียม พร้อมสู่การเปลี่ยนผ่านทางด้านพลังงานนะครับ พูดถึงเรื่องการจัดหาพลังงานเพิ่มอันนี้ก็ เป็น snapshot ในช่วงนี้ที่ที่ดำเนินการนะครับก็ ในเรื่องของแหล่งบนบกเนี่ยฮะก็ มีการเปิดตัวสิทธิสำรวจนะครับทางบกนะครับรอบ ยี่สิบห้า อันนี้ก็ คิดว่าจะมีปริมาณน้ำมันดิบประมาณ ห้าจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลแล้วก็ก๊าซธรรมชาติประมาณ ยี่สิบ ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตนะครับแล้วก็แหล่งทางทะเลนะครับทุกท่านทราบดีนะฝั่งอ่าวไทยพื้นที่ทับซ้อนนี่เราคงปิดหีบไปก่อนนะฮะเรามาแต่ว่าข่าวดีคือตรงฝั่งอันดามันเนี่ยก็เป็นเริ่มมีศักยภาพเพราะว่า ประเทศอินโดนีเซียซึ่งมีแหล่งติดติดกันเนี่ยเขาเพิ่งเจอเป็นแหล่งใหญ่มากติดกับตัว แหล่งของบ้านเรานะฮะซึ่งไม่ใช่เป็นพื้นที่ทับซ้อนนะครับเป็นพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยฝั่งอันดามันเนี่ยเราก็จะเปิด รอบ ยี่สิบหก ซึ่งก็ได้รับความสนใจอย่างมากนะฮะเพราะว่าแหล่งใกล้ๆกันพื้นที่ติดกันเนี่ยเขาเจอ นะเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็น่าจะได้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับจากจากบริษัททั้งหลายนะครับอีกอันหนึ่งก็คือการต่ออายุ แหล่งสัมปทานแหล่งผลิตแหล่งไพลินหลักๆนะครับอันนี้ก็เพื่อที่จะ ให้การผลิตหรือ production เนี่ยมันต่อเนื่องนะครับเรา ต่อให้เขาล่วงหน้านิดนึง เพื่อให้เขา มีความแน่นอนว่าเขาสามารถ พัฒนาตัวแหล่งได้เพราะแหล่งบ้านเราเนี่ย มันไม่ว่าเจาะไปทีเดียวแล้วสูบ ได้ตลอดนะมันต้องเจาะเรื่อยๆเพราะมันเป็นกระเป๋อเล็กๆนะฮะถ้าเราบอกว่า อายุสัญญาจะหมดแต่บอกเขาไม่ได้ว่าจะต่อหรือไม่ต่อเนี่ยช่วงปลายสัญญาเนี่ยเขาจะไม่กล้าลงทุนเพราะมันจะไม่คุ้ม มันก็จะทำให้ production ช่วงปลายสัญญาเนี่ยมันจะตก นี่ทางกระทรวงก็มีการปรับตรงนี้นะก็มีการต่อให้ให้ล่วงหน้านิดหนึ่งนะครับ เรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นในการรองรับรูปแบบของพลังงานนะครับเราก็ทำหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาระบบสำรองเชื้อเพลิงแล้วก็การตรวจสอบปริมาณสำรองนะครับก็พยายามใช้ดิจิทัลเข้ามาช่วยนะฮะ เอาตัวข้อมูลเข้ามาผูกไว้ ที่เราให้ได้มากที่สุดนะครับหรือว่าการ รอผลการศึกษาในการเชื่อมโยงข้อมูลปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงที่ผมว่าเนี่ยครับผ่านระบบ เอ พี ไอ นะครับซึ่งถ้า มีเนี่ยมันจะช่วยได้มากนะครับช่วยได้มากนะแล้วก็เรื่องของการพัฒนาโครงข่าย Smart Grid นะครับโครงข่ายโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานทั้งหลายนะครับหรือว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรองรับยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งจริงๆรัฐบาลชุดนี้ก็น่าจะมีการ อันนี้เรียนไว้ว่าก็น่าจะมีการส่งเสริมต่อนะครับเพราะว่าเราจะเคยได้ยินว่าคณะกรรมการส่งเสริมเรื่องธุรกิจ อี วี นะครับตอนนี้ก็ กลับมา activate เดี๋ยวจะมีการประชุมกันผมก็จะว่าอาทิตย์หน้านะครับก็คงจะมีมาตรการอะไรออกมานะครับ เรื่องของการส่งเสริมเรื่องการผลิตพลังงานสีเขียวนะครับอันนี้ก็คงไม่ต้องลงรายละเอียดนะครับในเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์ตอนนี้เรามีผู้ประกอบการหลายรายมากมีเทคโนโลยี ซึ่งมันทำให้มันถูกลงเรื่อยๆนะครับแต่ว่าจริงๆผมอาจจะโน้ตไว้นิดหนึ่งตอนนี้คุยกันอยู่ว่า มันจะต้องส่งเสริมไปถึงเรื่องระบบของ อี เอส เอส นะเพราะไฟฟ้ามันไม่ได้มาตลอดเวลานะครับแต่ว่ามันต้องประกอบด้วยระบบ แบตเตอรี่ระบบสำรองนะครับแล้วก็ระบบบริหารจัดการพลังงานที่มีประสิทธิภาพมันจึงทำให้ตัวรวมของตัวโซล่าเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแล้วก็ต้นทุนถูกลงนะครับเรื่องของการปรับปรุงสายส่งนะครับ demand มาเยอะนะครับเดี๋ยวเราต้องปรับปรุงเราต้องมีการเพิ่ม กำลังในการส่งไฟฟ้านะครับ เรื่องการประสิทธิเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการใช้พลังงานนะครับก็คงต้องเริ่มต้น ที่ภาครัฐนะครับมีการกำหนด index นะฮะเพื่อวัด ประสิทธิภาพในการใช้พลังงานในภาครัฐนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นการ ดำเนินการเพื่อรองรับอนาคตและ นะครับซึ่ง กำลังคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆผมใช้คำนี้ นะครับ ก็คือเรื่องของการที่เราประกาศ Net Zero ปี สองพันห้าสิบ หรือเว้น หกสิบห้า ก็ตามนะครับประกาศตรงนั้นแล้วเนี่ยพอไปถึงปีใกล้ๆเนี่ย การที่เรายังมีฟอสซิลอยู่บางส่วนการที่เราใช้โซล่าเข้ามาช่วยมากขึ้นเนี่ย มันอาจจะช่วยไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมีองค์คาพยพอื่นๆเข้ามาเสริมอีกเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขนานกันเนี่ยมันต้องมีการเตรียมความพร้อมมีเตรียม การลงทุนมีการทดลองเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฮโดรเจนไฮโดรเจนนี่ก็คือ เราเพิ่งประกาศนะฮะเป็น Product หนึ่งของทางด้านพลังงานแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ย คนที่มีเทคโนโลยีเรื่องไฮโดรเจน ก็สามารถเริ่มทดลองการใช้ไฮโดรเจน ได้แล้วนะครับผมเพิ่งคุยกับโตโยต้านี่เอง เขาก็ยัง pro ไฮโดรเจนอยู่นะเขายังโตไอตัว pro ไอตัว fuel cell อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วมันก็จะมีพื้นที่ในการที่ที่ทำให้ธุรกิจตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ นะครับกระทรวงพลังงานก็เราประกาศตัวสเปคประกาศ เรื่อง safety เรื่องอะไรให้เขาสามารถทำธุรกิจได้ดูแล้วน่าจะเป็นการขนส่งใหญ่ๆนะครับไม่ใช่เป็นรถทั่วไปก่อนอาจจะเป็น พวกรถขนส่งใหญ่ๆ point to point นะครับ เรื่อง เอส เอ เอฟ นะครับอันนี้ก็ ก็ ก็จะมีการส่งเสริมนะครับแล้วก็ ประเทศไทยมีศักยภาพในการผลิตนะครับน่าจะ supply ไปในตลาดโลกได้ด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็ก็มีการส่งเสริมแล้วก็มีผู้ประกอบการเราก็เริ่มเริ่มลงมือแล้ว นะครับ เรื่อง เอส เอ็ม อาร์ อันนี้ก็พูดกันในห้องนี้ก็หนีไม่พ้นนะครับ ในแผนเนี่ยจะต้องบรรจุเข้าไป นะฮะ เพราะนั้นเนี่ย โดยเฉพาะ การไฟฟ้าก็ผมเข้าใจว่าได้คุยกับทางผู้ว่าอีแกะละก็ศึกษาไปเยอะแล้วนะครับเรื่อง เอส เอ็ม อาร์ ก็ ก็ติดตามซึ่งผมเชื่อว่า กว่าถึงกว่าจะถึงเวลาที่เราต้องใช้เทคโนโลยีมันพัฒนาไปเยอะนะเรื่องความปลอดภัยเรื่องต้นทุนก็อาจจะลงมาอีกนะครับแต่ว่าเป็นอะไรที่เราพวกนี้เราต้องศึกษาตลอดนะอีกอันที่ผมเว้นไว้เพราะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของ พลังงานนะครับมันเป็นเรื่องของการ กักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมานะครับอันนี้ก็หนีไม่พ้นอาจจะต้อง อาจจะต้องดำเนินการในประเทศเรานะครับ เดี๋ยวจะคุยเพิ่มเติมในท้ายๆนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ในแผนดำเนินการของ ของกระทรวงพลังงานในช่วงนี้ด้วยนะครับ อ่ะผมแตะไปนิดนึงเรื่อง Quick Big Win จริงๆก็ หลักๆนะครับก็ ก็ไปที่พลังงานสะอาดแล้วก็ให้ประชาชนได้ เข้าถึงได้มากขึ้นด้วยนะครับ มาตรการแรกก็คือใช้คำว่าโซล่าเพื่อประชาชนภาคประชาชน อันนี้ก็คือให้พลังงานสะอาดเนี่ยเข้าถึงประชาชนมากขึ้นนะฮะก็จะมีพวกโซล่าชุมชนนะครับโซล่าสูบน้ำเพื่อเกษตรกรโซล่าสำหรับประปาหมู่บ้านนะครับ แล้วก็โซล่าสำหรับพวกท่านที่นั่งในห้องนี้คือโซล่าครัวเรือนนะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องมาตรการภาษีออกมานะครับเรื่องของโซล่าภาครัฐใช้พื้นที่ภาครัฐในการติดตั้งโซล่านะครับ แล้วก็มีโซล่าลอยน้ำของกฟผ.นะอันที่อันที่สองก็คือ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของระบบ พลังงาน เพราะว่าอย่างที่ผมพูดว่า demand เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ direct พี พี เอ แล้วก็การเพิ่มระบบสายส่งนะครับ ระบบตัว substation ในพื้นที่ อี อี ซี นะครับ แล้วก็เรื่องของการสร้างความมั่นคงในระยะยาวหลักๆ ก็คือเรากำลังทำแผน พี ดี พี ฉบับใหม่ ตอนนี้ก็กรรมการชุดใหม่ตั้งเรียบร้อยแล้วนะก็ขีดเส้นให้ ให้กรรมการชุดใหม่ว่าให้ทำให้ได้ภายใน สาม เดือนนะครับ แล้วก็เรื่อง ซี ซี เอส ที่ผมพูดไปนะครับ ลงไปแต่ละโครงการนิดหนึ่งนะครับ ไปแบบเร็วๆ โครงการโซล่าเพื่อเกษตรกร นะครับ อันนี้คือจัดเป็นพวก quick นะครับ พวกโซล่าภาคประชาชนนี่ถือเป็น quick นะครับ นะโซล่าชุมชนเนี่ยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์นะครับอันนี้พระเอกน่าจะเป็นการไฟฟ้าภูมิภาคนะ <laughs> ที่ที่จะช่วยเป็นผู้ดำเนินงานด้วยนะครับ ก็คือให้ร่วมกับชุมชนนะครับ แล้วก็ขายเข้าระบบของภูมิภาค ภูมิภาคก็จะ ให้ส่วนลดกลับไปที่ชุมชนนะฮะชุมชนที่เข้าร่วมโครงการก็จะได้รับ ส่วนลดค่าไฟฟ้านะครับ ตัวโซล่าสูบน้ำเพื่อเกษตรกร อันนี้ โครงการแรกไม่ต้องใช้เงินถูกไหมฮะแต่โครงการนี้ต้องใช้เงินนิดหนึ่งเข้าไปช่วยเกษตรกร คือ พื้นที่เกษตรหลายพื้นที่นะครับมีมีแหล่งน้ำอยู่นะฮะแต่ว่า เอาน้ำเข้าแปลงของตัวเองไม่ได้ โครงการนี้จะเข้าไปช่วยก็คือไปลงทุนเรื่องเครื่องสูบน้ำวางท่อเมนนะครับให้ผ่านพื้นที่แปลงเกษตร แล้วก็ เกษตรกรเนี่ยก็ เอาลงทุนท่อย่อยนะฮะมาต่อท่อเมนเข้าไปในแปลงของตัวเองนะครับอันนี้เราก็ตั้งตั้งเป้าไว้ สองร้อยห้าสิบ ระบบนะครับก็ก็น่าจะช่วยเรื่องต้นทุนของเกษตรกรได้นะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถปลูกพืชได้ มากขึ้นเพิ่มผลผลิตต่อไร่ได้มากขึ้นนะครับ เรื่องระบบประปาหมู่บ้านนะครับอันนี้เราตั้งเป้าไว้ ห้าพัน ระบบ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาเขาเขามีเรื่องโครงการประปาหมู่บ้านอยู่แล้วละครับแต่ว่าหลายพื้นที่เนี่ยก็เป็นลักษณะของไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำให้ไปเจาะบาดาลเครื่องสูบน้ำอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าไอ้เครื่องสูบน้ำเนี่ยมันใช้ไฟฟ้าหรือไม่ก็น้ำมันดีเซล นะเราก็จะเข้าไปช่วยปรับตรงนี้เอาตัวโซล่าเข้าไปช่วยอันนี้ก็ช่วยลดค่าใช้จ่าย ทางด้านพลังงานให้กับ ทางชุมชนนะครับ ควิกอีกอันก็ที่เรียนนะครับก็คือว่ามาตรการภาษีนะถ้าท่านติดโซล่าในบ้านเรือนของท่านเนี่ยค่าใช้จ่าย สองแสน บาทนะครับสามารถเอาไปหักลดหย่อนภาษีได้เขาตั้งเป้าไว้ผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยเก้า เก้าหมื่นครัวเรือนจริงๆตอนนี้มันอนุมัติหลักการแล้วก็ขั้นตอนเหลืออยู่ที่กรมสรรพากรจะเป็นผู้ประกาศนะครับก็รอติดตามนะครับ ใครที่ยังไม่ติดก็อาจจะรอนิดหนึ่งนะครับรอนิดหนึ่งแต่ว่าคงจะภายในปีนี้ที่จะประกาศ ออกมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว โซล่าสำหรับหน่วยงานภาครัฐ เพราะว่าภาครัฐเนี่ยเขามีพื้นที่เยอะนะฮะ พื้นที่ราชพัสดุอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีการพื้นที่บางส่วนเนี่ยมา มาติดโซล่านะครับ แล้วก็เขาจะ ได้ลดค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าของหน่วยงานรัฐนั้นๆลงนะฮะซึ่ง ข้อดีคือหน่วยงานรัฐส่วนใหญ่ก็ทำงานกลางวันถูกไหมฮะก็ก็ลดค่าใช้จ่ายของเขาในกลางวันไปนะกลางคืนเขาก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วในในหน่วยงานในหน่วยงานของเขานะครับ เรื่องตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวผมไปรวบพูดทีเดียวนะเพราะตัวเลขมันเยอะเหลือเกิน แล้วเดี๋ยวเขาจะมีตัวเลขรวมนะครับ อันนี้ก็ อีกอันที่จะเป็นการเสริมนะครับ ก็คือเรื่อง เอ่อเมื่อกี้เนี่ยมันคือ quick quick หมายถึงว่าทำได้เลยภายใน คิดว่า สองถึงสาม เดือนนี้มาตรการออกมาเปิดรับได้นะฮะมีผู้สามารถสมัครและก็เข้าถึงโครงการได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Quick Big Win เนี่ย บางอันเนี่ย ในวงการพลังงานในวงการไฟฟ้าเนี่ยมันต้องใช้เวลาถูกไหมฮะแต่ว่าเราเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่ในช่วงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีการดำเนินการต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นเขื่อน ของกฟผ.นะครับ ก็จะทำโซล่าลอยน้ำ อันนี้ก็ที่เรายอมเพราะว่า ท่านผู้ว่ากฟผ.บอกว่าต้นทุนถูก <laughs> จะมาช่วยเรื่องค่าไฟให้ถูกลงนะขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะนะฮะเรื่อง Direct พี พี เอ อันนี้ก็คือเพื่อจะ วางพื้นฐาน เตรียมที่เราจะไปเข้าสู่ transition นะฮะที่เราพูดถึงว่าเราจะมีเรื่อง Smart Grid เราจะมีเรื่องของ Third Party Access ไอตัว พี พี เอ สองพัน Direct พี พี เอ สองพัน เมกะวัตต์นี่เป็นตัวเริ่มนะครับ ซึ่งทางกกพนะครับ ก็ใกล้จะคลอดเกณฑ์แล้วนะฮะที่สามารถทำให้ลอง implement ดูว่าเป็นเป็นยังไงนะครับ แต่ผมก็แอบแซวนะว่ายังไงค่าผ่านสายเนี่ยก็อย่าให้ออกมาเป็นแบบไล่แขก นะฮะก็ให้มีให้ออกมาแล้วให้มี ส่วนร่วมนะฮะได้เริ่มทดลองดูนะครับ มันก็จะพัฒนาต่อไปเป็นเรื่องของ smart grid เป็นเรื่องของอะไรไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจริงๆผมคิดอ่าอีกอันหนึ่งก็ การพัฒนาระบบสายส่ง นะใน อี อี ซี นะครับ หลายท่านอาจจะฟังข่าวว่า Data Center เนี่ยก็จะมุ่งมา มุ่งมาที่พื้นที่ ภาคตะวันออกของประเทศไทยเนี่ยเยอะมาก และตอนนี้ไปที่ไหนกลายเป็นว่ากระทรวงพลังงานก็กลายเป็นกลายเป็นเป้าอ่ะบอกว่าไฟไม่พอไฟไม่พอ อันนี้ต้องลงเข้ามาจัดการนะซึ่ง ซึ่งก็รับฟังหลายภาคส่วน แน่นอนมันมี demand เขาเรียก demand เทียมเนาะ คือ คนที่เขาจะใช้เนี่ยเขาไม่ได้ลงทุนเอง เขาก็เปิด bid ให้คนมาลงทุน Data Center สมมุติความต้องการเขา สามร้อย เมกะวัตต์เขาเปิด bid ก็จะมี ห้ารายเข้ามา เพราะฉะนั้นไอ้ demand เนี่ยมันคือ ห้า เท่า <laughs> นะนะคนลงทุนการไฟฟ้าทั้งสองการไฟฟ้าก็เอ๊ะเอาไงดี ผมก็เลยบอกว่าลงไปก่อนเบื้องต้น ยังไง demand เทียมมันมีอยู่ สมมติมันมีอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ อาจจะอาจจะแท้เนี่ยไม่ถึงห้าสิบ แต่เอาละในห้าสิบนั้นเราลงไปก่อน นะฮะเพราะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าว่า เพิ่งอนุมัติเรื่องงบลงทุนให้ อี แกต เนี่ย ลงทุนตัวสายส่งนะฮะในพื้นที่นี้ไป สามพัน กว่าล้าน แล้วเห็นว่ากำลังจะทำ โครงการขึ้นมาอีก สามหมื่น ล้าน ซึ่งก็จะ ช่วย เพิ่มได้ถึง สามพันแปดร้อย เมกะวัตต์ ซึ่งเท่าที่ บี โอ ไอ เขา อนุมัติไปเนี่ยรวมๆกันเนี่ย ไม่รู้ตัวเลขจริงป่ะบอกเป็นหมื่นล้านเออหมื่นเมกะวัตต์ เอาล่ะแต่ไม่เป็นไรเราทำไปก่อน สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เท่าแต่ว่าเท่าที่คุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกับ ผู้ใช้ตัวจริงอ่ะไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่า TikTok ผมก็เพิ่งเจอมาเมื่อ เมื่อตอนบ่ายนี่เอง ก็เป็น real demand ซึ่งไม่น้อยนะฮะแต่รายๆเนี่ยเขาบอกว่าถ้า เหมาะสมจริงๆเขาขึ้นได้ถึงเป็นพันนะต่อราย นะฮะแต่เอาละมันเป็นเฟส ผมก็มองว่ามันเป็นโอกาสของของประเทศเราเหมือนกันนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่จะทำเมื่อกี้เรียนไปแล้วเรื่องการทำแผน พี ดี พี ซึ่งเข้าใจว่าชะลอแล้วก็ล่าช้ากันมาพอสมควรนะครับก็ ก็เข้าเข้าไปเร่งตรงนี้นะครับ สิ่งจริงๆแล้ว กรรมการเนี่ยเพิ่งตั้งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่ว่าคนที่ ทาบทามมา จริงๆก็ให้เขาทำงานล่วงหน้าไปแล้ว นะครับแล้วก็ที่ตกลงกันก็คือคงต้องมีการประชุมกันทุก อาทิตย์นะเพื่อให้มันออกมานะครับแล้วก็แน่นอนก็ต้อง รับเอาไอ้ตัวแผน Net Zero ปี สองพันห้าสิบ เข้าไปด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง ซี ซี เอส ที่ว่านะครับ ซี ซี เอส เนี่ยก็คือ Carbon Capture and Storage นะครับอย่างที่ผมเรียนว่า เอ่อ เราใช้พลังงานสีเขียวเราปลูกป่าเอ่ยเราอะไรเอ่ยเนี่ยยังไงเนี่ยมันก็ยัง ยังไม่พอทำให้เราเข้าไปสู่ Net Zero ได้อยู่ดี มันยังมีคาร์บอนไดออกไซด์ที่โดนปล่อยออกมาในชั้นบรรยากาศอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นตัว ซี ซี เอส จะต้องเข้ามานะฮะในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งของแผนแน่นอน นะครับซึ่งมันก็จะเป็นการลงทุนขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย พื้นที่ของ อ่าวไทยของบ้านเราเนี่ยจริงๆมีศักยภาพ มันมี แอ่งที่อยู่ใต้ใต้พื้นน้ำนะครับมีศักยภาพตอนนี้สิ่งที่พยายามผลักดันแล้วก็ทำให้เกิดให้ได้คือเรื่องการเข้าไปสำรวจตัวเลขจริงออกมาว่าตกลงเรามีศักยภาพหรือเปล่านะฮะซึ่งถ้ามีตามที่คร่าวๆเนี่ย มันก็เป็นแอ่งใหญ่มากจริงๆเราสามารถทำ service กับ ประเทศในภูมิภาคนี้ได้เลย นะซึ่ง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองที่ท่านนายกกับกับท่านรองนิติเดินทางไปสิงคโปร์เนี่ย คือบังเอิญผมไม่ได้ไปด้วย แต่ว่าเขามีการพูดถึงเรื่องนี้ สิงคโปร์สนใจ นะฮะสนใจเรื่อง ซี ซี เอส นะซึ่งก็ดีครับเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่มาก อาจจะเป็นโปรเจกต์ลงทุนร่วมกัน สองสาม ประเทศก็ได้ นะครับเพียงแต่ว่า จะลงที่ประเทศไหน มาเลเซียเข้าใจว่าก็พยายาม สำรวจหาแหล่งของเด้งเหมือนกันนะแต่ว่าโครงการใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มันเกิดแล้วมันเกิดได้ที่เดียวเนาะ นะเพราะฉะนั้นจริงๆผมว่าอันนี้เป็นอะไรที่ประเทศไทยต้องต้องเร่งเหมือนกันนะก็พยายามเร่งนะครับให้เขาเริ่มดำเนินการให้ได้นะครับ อันนั้นก็เป็นโครงการทั้งหลายที่ที่จะดำเนินการทั้ง Quick Quick แล้วก็ Quick Big Win นะครับซึ่งนะฮะอันนี้เขาก็รวมตัวเลขมาให้อย่างที่ผมพูดอ่ะที่ผมพูดไปตั้งแต่ หน้าแรกจนจนถึงหน้านี้นะครับก็ มันก็จะเกิดการลงทุนแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจ เป็นตัวเงินถึงกว่าหนึ่งล้านล้านบาทนะครับแล้วก็จะเกิดการจ้างงานกว่า สองหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งนะครับแล้วก็สามารถลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้สิบล้านตันต่อปีซึ่งอันนี้ไม่รวมไม่รวมตัว ซี ซี เอส นะ ซี ซี เอส เนี่ยนั่นคือความสามารถในการจัดเก็บ นะ ถ้าถ้าเรามีเยอะเนี่ยเราเก็บได้ ห้าสิบล้านตันก็ได้ร้อยล้านตันก็ได้นะฮะ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถไปสวิตกับประเทศต่างๆได้นะครับ ครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะครบแค่นี้ผมพยายามทำเวลาให้เร็วกว่าครึ่งชั่วโมงไม่รู้เร็วกว่าหรือเปล่านะครับก็ขอบคุณมากครับยินดีที่ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนกับทุกท่านในวันนี้ครับขอบคุณครับ